จากการสำรวจพบแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย และมีการสร้างท่อส่งก๊าซจากแหล่งผลิตในทะเลขึ้นฝั่ง เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยที่สำรวจพบยังสามารถนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการแยกสารประกอบไฮโดรคาร์บอน มาใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพื่อเป็นวัตถุดิบต้นทางของอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้อีกมากมาย ทดแทนการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศได้ รัฐบาลไทยในยุคนั้นจึงได้ริเริ่มสร้างโรงแยกก๊าซธรรมชาติขึ้นที่อำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยอง โดยแล้วเสร็จและเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2527 แรกมีโรงแยกก๊าซธรรมชาติแห่งแรกของประเทศไทย จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีของไทย ซึ่งช่วยลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศได้ปีละหลายหมื่นล้านบาท